วันนี้เอาเรื่องของการเล่นเทคนิค Bossa nova มาฝากกันนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้คอร์ดธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าเสียงมันจะ ให้ความเป็นธรรมดาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างเราเล่นใน A ใช่ไหม ถ้าเล่นแบบไม่ใช่เป็น A major 7 หรือว่าเป็น ที่ว่านอกเหนือจาก A ปกติใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเล่นลักษณะนี้มันจะดังแบบนี้ นะ โอเค ทีนี้อันนี้มันจะเป็นลักษณะของ Bossa nova Jazz นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ โอเค เราสามารถที่จะเอาไปฝึกตามได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาความคุ้นเคย ไปหาความเข้าใจเพิ่มเติมเอาได้นะครับ ในลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นทางคอร์ดของเพลง Ouando นะครับ เป็นงานเพลงเก่าๆนะครับ มันจะเล่นลักษณะนี้ นะมันจะเป็น A แบบนี้ เป็น A major 7 แล้วก็ C sharp minor 7 แล้วก็ไป B minor 7 แล้วก็ไป E 7 แต่เราสามารถที่เล่นคอร์ดตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ เป็น A major 7 ตรงนี้เป็น B minor 7 ตรงนี้เป็น C minor 7 ทีนี้ ใน E เนี่ยอันนี้เป็น E 7 แต่เราสามารถที่จะจับลักษณะนี้ได้ เป็น E 7 แล้วก็ add 9 เข้ามาด้วยนะครับ เราจะเรียกเป็น E add 9 ก็ได้นะครับ อันนี้ หรือว่า E 7 add 9 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมส่วนมากผมจะจำลักษณะรูปคอร์ดมากกว่า แล้วก็เอาไปใช้ยังไง ชื่อนี้ผมไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ผมจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องชื่อสักเท่าไหร่ แต่ว่าในการสอนมันก็จำเป็นที่จะต้อง หาข้อมูลมาบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญคือถ้าเราจำรูปทรงของมันได้ว่าเอาแล้วก็เราจะรู้ว่าเอาไปใช้ตอนไหนก็โอเคแล้วนะครับ โอเค อันนี้ E จับแบบนี้ ถ้าแบบนี้เป็น E7 แต่เราจับแบบนี้ โอเค ทีนี้เวลาเล่นมันก็จะเป็นลักษณะนี้ มันมือขวาจะทำงานเหมือนกลอง หัวแม่มือจะทำงานเป็นการ เล่นกระเดื่อง ทีนี้3นิ้วนี้ จะเล่น3เส้นล่าง จะเป็นเสียง snare เป็นลักษณะประมาณนี้ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะโต๊ะตึกโอเค ทีนี้เคล็ดลับของการเล่น Bossa nova ก็คือถ้ามันเล่นคอร์ดลักษณะนี้ มันจะเล่นแค่ สายที่ 5 แล้วก็สายที่ 4 3 2 เป็นเสียงคอร์ดเวลาเล่นแบบนี้ นี่เป็นเบสเห็นนะ ทีนี้เวลาเล่นแล้วเราร้องไปด้วยมันจะไปลักษณะนี้
Tell me when will you be mine
นะ
Tell me when will you be mine
ก็จะเป็นลักษณะนี้
Tell me when will you be mine
นะ
Tell me quando, quando, quando. We can share love divine. Oh my love, please tell me when.
มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ท่อนแยกจะเป็นลักษณะนี้
Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare.
ทีนี้ที่เหลือมันก็จะกลับไปเล่นเหมือนเดิมก็คือลักษณะนี้
When will you say yes to me?
ในตรงนี้เราสามารถเล่นตรงนี้ได้เริ่มจากตรงนี้
When will you say yes to me?
มันก็เหมือนตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เรามาจับแบบนี้ ทีนี้ยังมีอีกแบบมันก็คือลักษณะนี้ ตรงนี้คือ C sharp minor 7 เราจับแบบนี้ได้เห็นไหม แล้วก็ไล่ตรงนี้ นะ อีกทีหนึ่งนี่ โอเคก็คืออันนี้นี่เอง ซ้ำอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอถัดจากนี้มันก็เป็น E ใช่ไหมเราก็จับตรงนี้ได้เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาจบ A major 7 แถวนี้ได้เลย ทางนิ้วมันให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกทีหนึ่ง
When will you say yes to me?
เห็นนะ อีกทีหนึ่ง
When will you say yes to me? Tell me quando, quando, quando.
เห็นไหม
Say it's me that you adore. Then darling, tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to a joy beyond compare.
โอเคก็ลองไป ดูทบทวนดูนะครับ มันจะมีเรื่องคอร์ดเข้ามาให้เราสับสนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ ถ้าเราคุ้นเคยกับแต่ละตำแหน่งของการจับคอร์ด หมายถึงว่าในคอร์ดเดียวกัน แต่ตำแหน่งการจับที่แตกต่างกัน แล้วก็มีรูปแบบการจับที่แตกต่างกัน เหมือนตัวอย่างในที่ผมเอามาวันนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับพอเรามาใช้จริง เราจะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อที่มาของมันนี่มันจะเป็นยังไงด้วยความเข้าใจของเราแน่นอนนะครับ เราจะรู้ว่าอ๋อพวกนี้มันคอร์ดลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะของการโซโล่อะไรแบบนี้มันจะเป็นทางนิ้วสำหรับการเล่นโซโล่ในกีตาร์ในคอร์ดอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ โอเคแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ